สวัสดีครับ
พบกับรายการ
พบกับเราชาว ชิลยันหว่าง
วันนี้เรามาสักการะนะคะศาลเจ้าพ่อ งูจงอางนะคะสะพานพระราม2เราเอาไข่มาถวาย2แผงแล้วก็มีดอกไม้มีพวงมาลัยนะคะเดี๋ยวจะสักการะและหาเลขเด็ดๆไปให้กับผู้ชมทางบ้านนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ไหว้เสร็จแล้วนะคะพอเติมน้ำมันตะเกียงให้ เจ้าพ่องูจงอางนะคะจะได้มีแสงสว่างแล้วเดี๋ยวเราจะมีการ ขอเลขเด็ดนะคะวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 กันค่ะดูเด็กๆไหว้กันนะคะ วันนี้เรานะคะชิลยันหว่างก็ได้ ร่วมบุญนะคะกับโรงเรียนนะคะที่ด้อยโอกาสนะคะในการสร้าง สถานที่ให้เด็กนั่งเรียนนะคะ ร่วม500 บาทค่ะเลขท้ายคือ 970ค่ะ
ตกใจ
98 กลมๆเหมือนกองสลากเลยนะคะ
พี่คิดว่า
98 ค่ะ
อะไรสักอย่างพี่คิดว่าเป็นงู
เขาบอกว่าเลขนำโชคหยิบแล้วเก็บเข้าที่ด้วยนะคะเราก็จะหยิบนะคะ ดีดีจะหยิบ หลับตานะคะ ล้วงค่ะหลับตาล้วง
เป็นชีวะ
เลขที่ออก832ค่ะ อันนี้ไข่ของเราที่เตรียมมานะคะผู้ให้ย่อมเป็นที่รักเรายังไม่ได้อะไรแต่เราให้ท่านก่อน เลขอะไรเอ่ย10ค่ะสำหรับ CMC
ครับ เมื่อกี้แม่จับได้อันนี้เลข6ใช่ไหมครับของผมก็6 เซียมซีครับ
22
เพื่อนๆดูนะคะตอนนี้เรายังอยู่ที่ศาล
ออกมาก็กินอยู่แล้ว
เจ้าพ่องูจงอางนะคะเพื่อนๆแล้วตรงนี้
อ๋อได้กินเขา
ทางทีมงานกำลังวางไข่นะเพื่อนๆ วางไข่เพื่อจะให้งูออกมา
ออกมา เที่ยงคืน
เที่ยงคืนอ๋อ
เที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง
ค่ะ เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งจะออกมา
เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งจะออกมา
พอดีมาเจอกับสถานที่จริงมาเจอคนจริงนะคะวันนี้พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อ
ดีเนตครับ
ชื่อตรีเนตร
คุณ ครับ
ค่ะมีตำหนักอยู่แถว
มหาชัยครับ
มหาชัยนะคะท่านบอกว่าท่านได้โชคลาภจากที่นี่ไป8 ล้านวันนี้ท่านมาขอขี้ธูปของพ่อนะคะเพราะที่บ้านมีแม่แล้ว
ใช่ใช่ไม่ได้มาได้ที่นี่ครับ คือจังหวะมีแม่ แล้วก็บอกแม่
ค่ะ
ว่าถ้าได้โชคจะเอาพ่อมาอยู่คู่กับแม่
อ๋อก็เลยมาขอขี้ธูป
อ่าได้ก็ต้องมาหาพ่อพ่ออยู่นี่
ใช่เอา
ใช่ไหม มาที่ทูบที่นี่
แล้วเอาไปอยู่ใกล้ๆแม่ที่บ้านที่ตำหนัก
ใช่ใช่ใช่ครับให้คู่กัน
อ๋อถูกไปเท่าไหร่คะ
ถูก8 ล้านครับ
8 ล้านค่
8 ล้านค่ะเ
ปีที่แล้วนะคะ ถูกรางวัลที่1 3 คนนะคะที่นี่
ค่ะค่ะใช่
ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ
ค่ะ
ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ
แต่คนส่วนใหญ่บอกกลางคืนมาแล้วน่ากลัว
ค่ะเจ้าพ่อ
มันไม่น่ากลัวหรอกครับคือคนที่น่ากลัวก็อาจจะคิดไปเองแต่จริงๆกลางคืนมาจะมีความสุขมาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะเหมือน มีความสุขคือเย็นสบาย
ค่ะ
อ๋อ
แล้วบางทีได้เห็นท่านด้วย
อ่
ค่ะ
ถ้าคนมีบารมีจริงๆจะได้
า
ค่ะเมื่อกี้เอาไข่ไปวางแล้วคิดว่าเดี๋ยวท่านน่าจะออกมาให้เห็น
เห็นท่าน จะได้เห็นท่านครับใช่ครับ
ค่ะแล้ว
ค่ะ
นี่ผู้กำลังพูดไปขนลุกอยู่เลยครับ
อ๋อยินดีนะคะที่ได้รู้จักพอดีทีมงานชิวยันหว่างนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้มาสักการะ
ค่ะ
ครั้งแรกนะคะบูชาพ่อพญางูจงอางได้เจอพี่ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ
ก็รายการชิวยันหว่างก็อยากจะบอกว่าขอให้ทุกคนนะคะคิดดีทำดีพูดดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีบุญแล้วแล้วก็แบ่งบุญมาให้กับคุณพ่อพญางูจงอางเพื่อให้ท่านมีฤทธิ์มีเดชแล้วเราจะได้มีโชคกลับไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขรวยเร็วรวยแรงรวยรวดมีโชคมีลาภทุกงวดทุกงวดโดยเฉพาะวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 นะคะ
ค่ะ
เลขอะไรเมื่อกี้
25จัดไปเลยครับ
25จัดไปเลยค่ะชิวยันหว่าง
25